ครับ
ข้างก็มี
วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของ บ้านท่าสักตำบลท่าสักอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ปลูกโกโก้ได้ปีกว่าๆนะครับ ในสวนยางนะครับ ปีสี่เดือน การการใส่ปุ๋ยการดูแลการรดน้ำสวนนี้ใช้การสูบน้ำลงมาในแปลงให้เต็มสวนเลยนะครับ เพราะติดติดคลองน้ำติดแปลงนาปล่อยลงมาให้ น้ำเนี่ยมันเจิ่งนองทั้งสวนเลยนะครับ แต่มาครั้งหนึ่ง ต้นโกโก้ได้ปีสี่เดือนแล้วเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยอยากให้งาม มากๆ ก็เลยเอายูเรียมาใส่ล้อมรอบ ปรากฏว่า โกโก้สายโกโก้เนี่ยถ้าเอาปุ๋ยเคมีมาใส่รอบๆโคนต้นเนี่ยโคนต้นจะเหี่ยวเฉาเลยครับใบเหี่ยวเฉาและตายไปประมาณสามสิบต้น เห็นไหมครับฉะนั้นเกษตรกรที่ได้ดูคลิปนี้นะห้ามเอาปุ๋ยอ้อยปุ๋ยเคมีมาใส่ในสวนโกโก้นะครับปลูกลำต้นไม่ได้เลยนะครับขอให้เป็นออร์แกนิกนะครับปุ๋ยหมักของเรานี่แหละครับ โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เนี่ยเจริญงอกงามดีในสวนยางปลูกระหว่างตรงกลางแถวนะครับ สังเกตรอบๆเลยครับนะบริเวณไปรอบๆเลยครับ ปีสี่เดือนโกโก้เนี่ยเจริญงอกงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ เอ่อประมาณเมษาหน้านี้ก็ติดดอกออกผลแล้วปีหกเดือนนะครับอีกสองเดือนก็เริ่มออกดอกแล้วตอนนี้นะครับ
นี่นี่ออกดอกแล้วค่ะต้นนี้
อ่ามีออกดอกแล้วไปดูใกล้ๆเลยครับที่ออกดอกก็มีครับปีสี่เดือนเอง นะครับ นะครับเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ไงครับ ปีสี่เดือนออกดอกแล้วครับในสวนยาง เนี่ยครับแตกฉัดสวยงามมาก นะครับ อ่านี่คือปีสี่เดือนเอง นะครับ โกโก้ชอบร่มเงาแสงแบบลงมานิดเดียวขนาดนี้ไม่มีแสง อ่าส่องลงมาส่องมานิดเดียวเองโกโก้ชอบเลยครับเห็นไหมครับ นั้นในสวนยางท่านยังปลูกโกโก้เจริญงอกงามดีมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านมีสวนยางสี่ไร่ห้าไร่ก็สามารถปลูกโกโก้ได้เป็นพันต้นนะครับนะปลูกลงไปเลยครับ นะ เราก็ เดือนนึงเราเก็บสองครั้งสิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับยางมันถูกเราก็ไม่กรีดเราก็มาเก็บ เก็บโกโก้นะครับโกโก้ของเราเนี่ยมีทั้งประกันราคาขั้นต่ำมีโรงงานรองรับมีสายพันธุ์ดี นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าโกโก้สายพันธุ์นี้มีตลาดรองรับอยู่แล้วครับขอบคุณมากครับ